อ่าเอาแบบไม่ต้องละเอียดมากแล้วกัน
อืม
นะเพราะว่าจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปลงรายละเอียดกันในรายการพรีวิวละ
ครับ
ของไบรตันเนี่ยปัจจุบันอันดับหก นะครับโอ้ไบรตันนี่เป็นทีมที่เฮ้ยแต่ไบรตันขายขายนักเตะออกไปนี่ไม่กระทบนะ
ครับ เพราะว่าเขาซื้อเข้ามาปีนี้ตลาดล่าสุด
อืม
ก็คือเป็นทีมที่ใช้จ่ายในตลาดนักเตะหน้าร้อนมากที่สุดเลยในพรีเมียร์ลีก มากกว่าเชลซีอีกนะ
โอ้แต่ถ้าพูดถึงเขาใช้ไปแต่ว่าเขาก็ไม่
เขาออกไปอ่ะคือมันเป็นธุรกิจหมุนจริงๆ
เออ
คือต้องยอมรับว่า อ่ะพูดตรงนี้เลยว่าไบรตันเนี่ยไม่น่าจะเป็นทีมที่ขึ้นมาในระยะ ยาวแล้วก็อยู่สูงแบบขึ้นไปขั้น top four top สามอะไรเงี้ยผมว่ายากแต่ว่าผมว่าเขาจะเกาะอยู่ประมาณตรงเนี้ยเกาะประมาณ
อ่า
เจ็ด แปด หรือบางทีขึ้นไป หก บ้าง มีฟุตบอลยุโรปติดบ้าง แต่ว่าที่สำคัญคือเขาทำกำไรจากตรงนี้ได้เยอะจริง
เออในการซื้อขายนักเตะเนาะอ่ะก็
ๆครับ อืม แล้วเจ้าของเป็นอเมริกันนะ แล้วก็
เออเป็นนโยบายชัดเจนเพราะว่าเรื่องของอเมริกันเนี่ยเขาเก่งเรื่องการการเทรดอยู่แล้ว
ครับ บริหารนะ
บริหารจัดการพวกนี้เพราะว่าเขาโตมาจากพวก บาสเกตบอล เอ็น บี เอ หรือว่าอเมริกันเกมพวก
ครับ
เอ เอฟ แอล เนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้ว
อืม แล้วเขาคนเจ้าของเนี่ยเขาเป็นทางด้านเล่นโป๊กเกอร์ด้วย
นโยบายอาจจะไม่เหมือนกัน เออ
ก็ยิ่งชัดเลยว่า
มันจะมีแนวคิด mindset แบบนี้นะครับ
อืม
ก็เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยผ่านเก้าเกมเพิ่งแพ้เกมเดียวอันดับก็เลยดีในพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็
ครับ อืม
ล่าสุดเสมอกับวูฟไป
ครับ
ในเกมพรีเมียร์ลีก
แต่ว่าสองนัดก่อนหน้าเนี่ย ร้อนแรงเลยไปชนะทางด้านสเปอร์แล้วก็นิวคาสเซิลมาสองนัดติดแต่ว่ามาสะดุดกับวูฟนะ
อืม
คือปัญหาตอนนี้ไบรตันเนี่ยเจอทีมเล็กด้วยกันเนี่ยบางทีก็จะมีสะดุดสะดุดบ้าง แล้วก็ถ้าเจอทีมใหญ่ที่เล่นบอลหลังลายเก่งๆอย่างเจอเชลซีเนี่ยโดนไปสี่ลูก เพราะว่าไปดันละคือ
อ่า
ฟาเบียนเฮอร์เซเลอร์เนี่ยยังถือว่าดื้อพอสมควรนะครับถ้าที่ผมดูคือ
คือเขาเล่นเขาก็เล่น high line อยู่แล้วไงก็
อ่า
high line ก็คือเล่นดันเกาหลังสูงอ่ะซึ่งจังหวะเวลาที่มันเสียบอลกลางทางเนี่ยมันก็ต้องดูว่าเกมรับเขาจะถอยลงไป ได้ทันหรือเปล่านะครับในการยืนตำแหน่งซึ่งฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมันเร็วมาก
ครับ อืม
เออซึ่งการโจมตีมันก็มีสองอย่างคือเล่นหน้าลายเกมรับกับหลังลายเกมรับซึ่งพื้นที่ถ้าหลังบ้านมันเปิดเยอะ
ครับ
คือมันวางไปตรงนั้นมันก็มีโอกาสที่จะใช้ตัวมีความเร็วเนี่ยหลุดเข้าไปยิงประตู
อืม ต้องดูเพราะว่าลิเวอร์พูลเองก็มีตัวประเภทนี้อยู่เยอะ อย่างซาร่า นูนเยสอะไร หรือว่ากัก้โปเนี่ยถนัดอยู่แล้ว
โอ นี่แหละ
เวลาเจอบอลอย่างเงี้ย
ถึงบอกว่าถ้าเรามาคุยเรื่องแมนยูเนี่ยมันจะมันจะเห็นเลยว่าถ้าสไตล์ฟุตบอลมันเห็นชัดเจนว่าคุณเล่นแบบไหนเนี่ย
ครับ
การเสริมทัพมันก็ต้องสะท้อนออกมาให้เป็นแบบนั้น
อืม
ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยรองจ่าฝูงนะครับเพิ่งตกบัลลังก์หลังจากที่เสมอกับอาร์เซนอลแต่เข้าใจได้เพราะว่าเป็นทีมในกลุ่มลุ้นแชมป์ตอนนี้ก็เกาะกันมาเนี่ยกลายเป็นว่าสามทีมที่ชัดเจนแน่ๆเนี่ยในช่วงหลายปีหลังก็อาจว่าสองฤดูกาลก่อนอันนี้ก็มีอาร์เซนอลขึ้นมาแล้วยืนพื้นได้แมนซิตี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับเขาก็ยืนระยะมาอย่างยาวนานลิเวอร์พูลก็เกาะมาตลอดนะครับอาจจะมีช่วงแกว่งๆบ้างแต่ก็
ครับ ครับ
ก็มาตามนัดอ่ะก็เข้ามาอยู่ใน top five ตลอด ก็ถ้าถามว่า ผลงานของทีมน่าพอใจไหมผมว่าอาร์เนอร์ ชล็อตออกสตาร์ทได้ร้อนแรงมากนะครับกับการปรับตัวในพรีเมียร์ลีกส่วนนักเตะมีข่าวอาการบาดเจ็บก็จะได้ตัวกลับมาไหมเนี่ยผมว่าหลายคนนะ
ครับ อืม
ที่ที่ดูแล้วก็ ก็คงต้องมองถึงการวางแผนในระยะยาวเรื่องการ rotation เพราะว่าตัวที่เจ็บไปอย่างอลิซงเบเกอร์ฮาวิเอเลียสหรือแม้แต่พวกเดียโก้โชตาเฟเดริโกเคียซ่าเนี่ย
ครับ
พวกนี้เนี่ย เอาตรงๆเนี่ยไม่ใช่การเจ็บครั้งแรกนะ
ใช่ครับ
ก็จะมีวนวงวนเวียนมาผมว่าเขาต้องเรียนรู้
โดยเฉพาะ เป็นตัวกระดูกยุงอยู่แล้วแหละพวกนี้
เออเขาต้องเรียนรู้เลยครับเพราะว่าในพรีเมียร์ลีกฟุตบอลมันเล่นกันค่อนข้างหนักโปรแกรมค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับ
นะครับถึงแม้ว่าการจัดการจะค่อนข้างดีในเรื่องของการวางโปรแกรมของลีกนะแต่มันปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าทีมใหญ่ๆเล่นหลายถ้วยมันก็ต้องแลกมาด้วยเรื่องแบบนี้การเจอกันห้าเกมหลังสุดนะครับเป็น ไบรตันชนะสองเสมอสองและลิเวอร์พูลชนะหนึ่งโอ้ไม่น่าเชื่อนะ
ครับ
กลายเป็นสถิติไบรตันดีกว่า
อืม
นิดนึงนะครับ เออส่วนห้านัดหลังสุด ทั้งสองทีม ลิเวอร์พูลก็ไม่แพ้ใครชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับก็เพิ่งเสมอเกมล่าสุดกับอาร์เซนอลส่วนไบรตันเนี่ยก็ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะคือการแพ้เชลซี
ครับ
แล้วชนะนิวคาสเซิลแล้วก็สเปอร์แต่ไปเสมอกับฟอเรสต์แล้วก็วูฟ
ก็แกว่งๆนะ
อย่างที่บอกไง
ผลงาน
ว่ามันอาจจะเฮ้ย มันแปลกหน่อย
ครับ
เออพอพอถ้าเราไม่ติดตามรายละเอียดเนี่ยเราก็จะแบบเฮ้ยอันดับหกนะเขาก็มีมาตรฐานแต่จริงๆแล้วเนี่ยช่วงออกสตาร์ทเก้าเกมถ้าไม่ทำแต้มหล่นกับฟอเรสต์กับวูฟเนี่ย
ถึง top four นะผมว่า
ไปได้ไกลกว่านี้ ไปได้ไกลกว่านี้ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของไทยรัฐสปอร์ตนะครับช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ